เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พามาชม บ้านพี่ขวัญนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ สามห้องเออสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงนะคะ ทุกคน ประมาณล้านห้าเนาะ ก็ได้บ้านหลังกว้างเลยนะคะ ทุกคนมีที่ทำงานในบ้านนะคะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ เป็นช่างทำเฟอร์นะคะ ทุกคนเนาะ ตกแต่งเองนะคะ ทุกคน น้ำพักน้ำแรงนะคะ ทุกคนได้บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย บรรยากาศก็วิวงามๆ
ก็เรียบร้อยแล้วฟังคนคนอยู่เนาะมันก็
คนอยู่แล้วบ่เป็นอย่างดอกนี่
น้อยเลย
อยู่กันสองคน
เนี่ยตอนแรกว่าสิกันมันมันขอบกันแล้วว่าเขาคงเป็นครับ
สามคนเนาะทุกคนเนาะก็กว้างอยู่เนาะ
กันมาหาเสาตัวนี้นะ
อันนี้เบิดเท่าใดก็อ้ายงบ
ร่วมร่วมทั้งหมดแล้วล้านสามล้าน
โอ้กะกว้างเติบ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะคะ ทุกคนเนาะ
ให้มันโล่งนะ
หนึ่งห้องโถงนะคะ ล้านกว่าบาททุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นทำงานนะคะ ทุกคนเนาะทำงานอยู่กับบ้านนะคะ อัปเดตบ้านพี่ขวัญนะคะ ทุกคนน้ำพักน้ำแรงเนาะ อันนี้ที่ทำงานแฟนแกนะคะ อยู่บ้านเนาะเล็กนะคะ เอาไว้นั่งเล่นเนาะ ทุ่งนา
อันนี้ของเราครับ
นะคะชมวิว ออกไปอย่างนี้เนาะทุกคนก็จะเป็น บรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวๆนะคะนำมาฝากนะคะ ทุกท่านค่ะเนาะ บ้านพี่ขวัญนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนเนาะ ตู้เย็นนะคะครัวเล็กๆนะคะ ทุกคนเนาะติดอยู่ในตัวบ้านเลยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะมีโต๊ะนั่งทานข้าว แบบบ้านๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะบรรยากาศอันนี้ไม่ได้ตก ไม่ได้อันนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ แฟนแกไม่อยู่เนาะมาถึงแกบอกถ่ายเลยถ่ายเลยนะคะยายดาวก็เลยถ่ายให้ชมเนาะ เพื่อเพื่อนๆหลายๆคนกำลังจะคิดที่จะทำบ้านนะคะ นี่เลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยนะคะ ทุกคน มีสีสีด้วย สาหร่ายเนาะ ลูกเขากำลังออกเต็มเลย ร่มรื่นนะคะ ก็ไว้นอนเล่นข้างนอกเนาะ นะคะต่อมาก็กว้างอยู่นะทุกคน ประมาณล้านล้านล้านห้าเนาะ นี่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็กว้าง ต้นไม้รอบๆเนาะอันนี้ต้นอะไรเนาะ ลำไยทำไมใบหงิกอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ติดกับทุ่งนานะคะบรรยากาศตะดอนเดินชมบ้านเขานะคะ
ข้างนี่เป็นศูนย์ที่ฐานแต่คน
บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนนี่เกี่ยวข้าวไปแล้วก็เอาน้ำเข้านาใหม่เนาะ
เอามากูดบ่
แบบโล่งมากเลยทุกคนดู
เย็นเย็น พอดีเจ้า ตั้งตู้เจ้ากับพอดี
พญายดอนสะอ่อนบักท่านบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องมาส่งเพิ่นมึง
เราห้องไว้ง่ายดี
ไล่ <laughs> ว้าว ไล่เก็บบักทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย มัน ปกระสูบน้ำเข้านาคือสิเผาอัน เฟืองไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้อง นำมาฝากทุกทุกท่านเนาะ คนทำเฟอร์นี่นะคะน้ำพักน้ำแรงก็ได้บ้านหลังสวยๆมาหนึ่งหลัง
แน่นอน
กินแล้วก็มันไม่ได้มันต้องพวกนี้มันต้องกางมุ้งที่เขาขาย
ปลอดสารเพื่อนในพี่น้องปลูกธรรมชาติเนาะเพิ่นว่าปลอดสาร
ร้อนร้อน อืม
นี่เด้อนี่นี่นี่ อืมเป็นไง
พอสารพอสาร
มะเขือพี่น้องมะเขือคืน อืม แม่พญาดอนสะอ่อนโหบใส่เสือบ่ละบัดนี้
ดูข้างใต้ข้างใต้นี่
เฮ้ยประกันมันทุกหลัง
เอาเก็บเก็บของฟรี
เอาเดี๋ยวเอาถุงมา
เราต้องเอาไปปลูกไว้บ้างเนาะพ่อเนาะ
อืม
พุทราเนี่ยจะได้กินแน่ๆเขาว่า ข้างใต้ก็เป็นกะเพราพี่น้อง ครบเซตนะคะที่นี่สุพรรณบุรีนะคะทุกคนอำเภออะไรนะพ่อ
อู่ทอง
อำเภออู่ทองนะคะทุกคน เดี๋ยวจะดาวสิท้ายบรรยากาศอันขาเมื่อให้เบิ้งคลองนอกคลองน้ำเนาะ เก็บใหญ่เลยพ่อใหญ่ดอน จ้าคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
นี่ไง พอแล้วครับไปให้คนอื่นเขากินมั่ง
เอาถุงมาให้พ่อเบิ้งเบิ้งเบิ้ง <laughs> มาแบบรีบๆนะคะทุกคนทำงานอยู่มาส่งพี่ขวัญเนาะ
ไป
พอแล้วไอ้พอแล้ว
โอ้
อยู่ข้างใต้นี่
<laughs> บักทัน
พอแล้ว
ของฟรีนะคะเก็บ
เด้ออยู่กอง
อืมพอละเงิน
เมื่อได้ไอ้บ้านี่
ไว้คนอื่น ไว้คนอื่นเขากิน
ไปแล้วค่ะทุกคนกลับแล้วจ้า
โอ้คน ว่าถ่ายจังไหนวะ
นี่ก็จะเป็นป่าเนาะ
นี่ดีมาก่อน มันอยู่ มันแบบว่า
มีคลองนี่นะคะ ทุกคนข้างบ้านกันเนาะ อีกฝั่งถนนนึงจะเป็นคลองแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเขียวชอุ่มนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงสี่โมงเนาะ
ไม่ได้ใส่อย่างหลายหรอกครับดี
อืม ทุ่งนาสองฝากฝั่งนะคะ ทุกคนเนาะ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วย โอ้โอ้โอ้